สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการใช้แผนที่และรูปภาพอ่ะก่อนอื่นเลยเรามารู้ว่าแผนที่คืออะไรอ่ะแผนที่เนี่ยก็คือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่แสดงลักษณะพื้นผิวโลกโดยการย่อส่วนแล้วก็ใช้สัญลักษณ์เพื่อที่จะแทนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือว่า สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นบนพื้นผิวโลกก็ตามอ่ะ ประเภทของแผนที่เราจะแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือ หนึ่ง แผนที่อ้างอิง สอง คือแผนที่เฉพาะเรื่องอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแผนที่อ้างอิง อันแรกก็คือเป็นแผนที่พื้นฐานสำหรับนำไปพัฒนาเป็นแผนที่ชนิดอื่นต่อไป อ่ะโดยการที่เขาจะเอาไปพัฒนาเนี่ยได้แก่แผนที่ลักษณะภูมิประเทศอ่ะเนี่ยแผนที่ภูมิประเทศก็คือภาพนี้นะคะ อ่ะเป็น แผนที่ลักษณะภูมิประเทศ แล้วก็ซึ่งเขาจะแสดงลักษณะกายภาพต่างๆของพื้นที่ไว้อย่างเช่น ความสูง ความต่ำของพื้นที่ภูเขา ป่าไม้หรือว่าแหล่งน้ำนั่นเองอ่ะต่อมา แผนที่เฉพาะเรื่องก็คือฝั่งนี้ฝั่งขวาของเรานะคะ แผนที่เฉพาะเรื่องคือ แผนที่แสดงข้อมูลเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพื่อให้ดูหรืออ่านทำความเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แผนที่พวกนี้ก็คืออย่างเช่น แผนที่รัฐกิจ เขาจะแสดงถึงที่ตั้งของเขตอำเภอหรือว่าจังหวัด แผนที่ป่าไม้ แสดงถึงพื้นที่ป่าไม้ว่าตรงไหนเนี่ยอุดมสมบูรณ์ตรงไหนแห้งแล้งแผนที่ท่องเที่ยวจะแสดงที่ตั้งที่ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอของเราหรือจังหวัดของเราอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแผนที่แสดงทางการคมนาคมขนส่งทางบก อย่างเช่นแผนที่เส้นทางรถไฟหรือว่าแผนที่ทางหลวงแผ่นดินก็ตามอ่ะแต่ว่ารูปที่เราเห็นตรงนี้ เราจะแบ่งเป็นภาคได้ง่ายเห็นไหมคะเขาจะแบ่งเขตเป็นสีๆให้เราเนี่ยเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น ดังนั้นมันจึงเป็นแผนที่เฉพาะเรื่อง อย่างเช่นตรงนี้ สีเขียว ตรงนี้ก็คือภาคเหนือ สิ้นสุดของสีเขียวเนี่ยลงมาเป็นสีชมพู ชมพูอ่อนๆเนาะ ก็จะเป็นภาคกลางถึงตรงนี้เลย อ่ะ ฝั่งนี้สีส้ม นักเรียนเห็นใช่ไหมคะ สีส้ม ตรงนี้ก็จะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานที่เรารู้จักกัน อ่ะ ตรงนี้สีฟ้า อ่ะ สีฟ้าตรงนี้จะเป็นภาคตะวันออก อ่ะ พอมาตรงนี้สีชมพูเข้มๆ ก็จะเป็นภาคตะวันตก อ่ะ ต่อมาสิ้นสุดถึงตรงนี้ ตรงนี้ลงมาก็จะเป็นสีม่วงใช่ไหม สีม่วงก็จะเป็นภาคใต้นั่นเองอ่ะ ทำให้เราเนี่ยอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจได้มากยิ่งขึ้น อ่ะต่อมาองค์ประกอบของแผนที่ที่สำคัญที่สุดก็คือ อ่ะหนึ่ง หนึ่ง ก็คือชื่อของแผนที่ ชื่อของแผนที่เนี่ยก็คือเขาอาจจะอยู่ด้านบนสุดหรือ ล่างสุดของแผนที่ก็ได้อ่ะอย่างเช่นตัวนี้แผนที่นี้นะคะนักเรียนคิดว่าตรงไหนคือชื่อของแผนที่ อ่าถูกต้องก็คือตรงนี้ชื่อของแผนที่แผนที่นี้จะมีชื่ออยู่ที่ด้านบนอ่ะเรามาดูตัวขยายตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อของแผนที่ชื่อประเทศไทยก็หรือ ลักษณะภูมิประเทศนี่คือชื่อของชื่อของแผนที่ที่เราดูอยู่นั่นเอง อ่ะต่อมาชื่อของแผนที่เนี่ยจะช่วยให้ผู้ใช้หรือว่าอ่ะถ้าเรามีการเรียนการสอนอยู่ใช่ไหมคะก็จะให้ทราบว่าแผนที่นี้ เป็นแผนที่เรื่องอะไรนั่นเองอ่ะต่อมา สี อ่ะเรื่องของสีก็คือเป็นสิ่งที่ใช้แทนลักษณะทางกายภาพของสิ่งที่ปรากฏบนพื้นผิวโลกอ่ะ ให้นักเรียนดูตรงนี้นะคะสีแต่ละสีจะไล่ระดับ ขึ้นไปอย่างเช่นถ้าระดับต่ำกว่าน้ำทะเลปานกลางเนี่ยจะเป็นสีฟ้าอ่ะพอขึ้นมาเริ่มเป็นสีเขียวก็คือป่าไม้อ่ะเริ่มเป็นสี ส้มขึ้นมาเป็นสีน้ำตาลก็คือจะ ก็คือระดับความสูงแต่ละชั้นเนี่ยจะแตกต่างสีกันออกไป แล้วถ้าความสูงสุดเนี่ยก็อาจจะเป็นสี น้ำตาลที่ใช้แทนเทือกเขาหรือภูเขานั่นเองอ่ะ แล้วมันจะอยู่ตรงนี้ให้นักเรียนมาดูตรงนี้นะคะก็คือระดับความสูง อ่ะระดับความสูงจะบอกความสูงว่า ระดับความสูงเท่าไหร่สีอะไรจะบอกเราตรงนี้นะคะให้เราเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นอ่ะ ต่อมา เรื่องของทิศ อ่ะ ทิศ ทิศที่เราใช้เนี่ยจะเป็นทิศเหนือเป็นหลักทิศเหนือก็คือทิศนี้นะคะ ตัว N เราแทนใช้ว่าทิศเหนือมีลูกศรหรือสัญลักษณ์อื่นๆพร้อมตัวอักษรนอหนูหรือตัว N นั่นเองอ่ะให้เรามาดูตรงนี้อ่ะตัวนี้ก็คือยังไม่ขยายเนาะก็จะเป็นรูป ลูกศรหรืออาจจะเป็นรูปอื่นก็ได้นะคะแต่ ทิศหลักเนี่ยข้างบนเนี่ยจะต้องเป็นทิศเหนืออ่ะทิศเหนือเป็นหลัก อ่ะแต่ว่าการวางทิศเนี่ยตรงนี้ดูแผนนักเรียนดูแผนที่นะอ่ะการวางทิศอาจจะไม่ได้วางแค่ข้างล่างอาจจะมาวางตรงนี้ข้างบนตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้อ่ะ ตรงนี้ก็ได้แต่ เขาเนี่ยจะให้ใช้ทิศเหนือเป็นหลัก เราอาจจะไปวางข้างบนหรือข้างล่าง แต่ว่าทิศเหนือตรงนี้ต้องเป็นหลักนะคะ ให้เราดูทิศเหนือตรงนี้แสดงว่าทิศเหนือตัว E ทิศตะวันออก ตัว S ทิศใต้ ตัว W ทิศตะวันตกนั่นเอง พอมา เอ็น อี เอาสองตัวมารวมกันค่ะ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เอส ดับเบิลยู ทิศตะวันตกเฉียงใต้ แล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนั่นเอง ให้เข้าใจเนาะ เดี๋ยวครูจะลองเขียน เขียนตรงนี้ ทิศเหนือ ตัว N เหนือ ออก ใต้ แล้วก็ตก โอเค ต่อไป มาตราส่วน มาตราส่วนตรงนี้ ก็คือเป็นการบอกความสัมพันธ์ระหว่างระยะทางในแผนที่ ซึ่งเขาเนี่ยระยะทางในแผนภูมิประเทศเนี่ยจริงๆมีอยู่สามลักษณะก็คือ หนึ่ง มาตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งแสน ก็คือแสดงตัวเลขอัตราส่วนระหว่างระยะทางในแผนที่กับพื้นที่จริง เช่นมาตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งแสน หมายความว่าหนึ่งเซนติเมตรบนแผนที่เนี่ยจะเท่ากับหนึ่งแสนเซนติเมตรบนพื้นที่จริง อ่ะ ต่อมามาตราส่วนแบบกราฟิกหรือมาตราส่วนบรรทัดก็คือตรงนี้ นี่เขาขยายให้นักเรียนดูได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือจะแสดงเป็นเส้นตรงหรือรูปแท่ง แนวนอนที่ถูกต้องแบ่งเป็นส่วนๆและมีตัวเลขกำกับไว้ อ่ะ อีกอันหนึ่งก็คือ หนึ่งเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยกิโลเมตร ก็คือมาตราส่วนคำพูดจะระบุไว้โดยตรงเช่น หนึ่งเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยกิโลเมตร ในพื้นที่จริงอ่ะ หรือ หนึ่งเซนติเมตรต่อสิบกิโลเมตรนั่นเองค่ะ ก็อาจจะไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะ ต่อมาสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ อ่ะ สัญลักษณ์ก็คือเป็นรูปเลขาคณิตหรือเส้นที่กำหนดขึ้น เพื่อใช้แสดงข้อมูลสิ่งต่างๆที่ปรากฏ เนื่องจากแผนที่เนี่ยมีพื้นที่จำกัดใช่ไหมคะ อ่ะ เราจะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยจำกัดไม่สามารถใส่รายละเอียดได้เหมือนของจริงได้ทั้งหมด ทำให้เราอ่ะจำเป็นต้องใช้สัญลักษณ์แทน เพื่อให้แผนที่เหมาะสมต่อการใช้งาน แล้วก็ให้ศึกษาได้ง่ายยิ่งขึ้น คำอธิบายสัญลักษณ์จะอยู่ตรงนี้ ขวามือด้านล่างจะอยู่ตรงนี้ อ่ะพอขยายออกมา การใช้สัญลักษณ์เนี่ยก็คือเขาให้แผนที่เนี่ยอ่านได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นจุดตรงนี้สี่เหลี่ยมสีแดงใช่ไหมคะอ่ะตรงนี้เราจะเห็นก็คือเขาแสดงก็คือนี่ข้างล่างเมืองหลวงอ่ะจุดนี้คือเมืองหลวงอย่างเช่นของไทยตรงนี้ก็คือกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทย ก็คือกรุงเทพอ่ะที่ตั้งจังหวัดจุดแดงๆอ่ะเราอาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะเพราะว่ารูปมันเล็กอ่ะ ต่อมาจุดสีดำๆก็คือที่ตั้งเมืองอ่ะเส้นสีแดง ขีดสีแดงๆอย่างนี้คือเส้นแบ่งเขตประเทศอ่ะ แล้วก็เส้นยาวๆสีฟ้าคือแม่น้ำลำน้ำแล้วก็แหล่งน้ำก็จะเป็นเหมือนแอ่งกลมๆอย่างนี้นะคะก็คือแหล่งน้ำ อ่ะ ก็จบกันไปแล้วอ่ะอีกหนึ่งอย่าง ครูจะให้นักเรียนทำใบงานที่ครูได้โพสต์ไว้ แต่ว่าเรื่องการสืบค้นและอธิบายข้อมูลด้วยแผนที่เนี่ย เราจะเก็บไว้เรียนชั่วโมงหน้า นะคะ ก็ให้นักเรียนทำใบงาน ที่ครูได้โพสต์ไว้แล้วก็ส่ง ให้เรียบร้อยนะคะ อาจจะทำลงในสมุดหรือปริ้นใบงานออกมาทำก็ได้ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ